สวัสดีค่ะ สวัสดิการ น่ารู้วันนี้ขอเสนอเรื่องการยื่นปรับปรุงเงินฝากสมทบในปีถัดไปค่ะ โดยกำลังพลสามารถยื่นขอแก้ไขปรับปรุงเงินฝากสมทบของปีถัดไป โดยไม่จำกัดวงเงิน แต่ต้องไม่เกินเงินได้รายเดือน ภายในวันที่ 20 ธันวาคม 68 นี้ และหากเลยระยะเวลาดังกล่าวจะไม่สามารถยื่นขอปรับปรุงแก้ไขสมทบได้ โดยเงินฝากสมทบในปีถัดไปจะเริ่มหักในเดือนมกราคม 69 และทั้งนี้ค่ะกำลังพลสามารถขอแจ้งความประสงค์ในการขอแก้ไขปรับปรุงเงินฝากสมทบได้ในปี 69 ด้วยกัน 2 ช่องทาง ดังนี้ค่ะ
ช่องทางที่ 1 กำลังพลสามารถที่จะแก้ไขเงินฝากสมทบได้ด้วยตนเองที่แอปพลิเคชันออมทรัพย์ 1. เปิดเข้าใช้งานแอปพลิเคชันออมทรัพย์ โดยเข้าสู่ระบบแอปเป๋าตังและกดเลือกบัญชีของฉัน 2. กดเลือกบัญชีเงินอทบฝาก 3. เลือกปรับปรุงสมทบปีถัดไป 4. กรอกยอดเงินฝากสมทบที่ต้องการฝากในปีถัดไป เช่น เดิมฝาก 2,000 บาท จะฝากเพิ่มอีก 500 บาท ให้กรอกในช่อง 2,500 บาทได้เลยค่ะ แต่ยอดเงินฝากสมทบนี้จะไม่รวมกับยอดเงินฝากประจำนะคะ และอย่าลืมกดบันทึกนะคะ
ช่องทางที่ 2 ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่สวัสดิการของหน่วย โดยแจ้งยอดที่ต้องการฝากสมทบในปี 69 เพื่อให้เจ้าหน้าที่สวัสดิการของหน่วย แก้ไขยอดเงินฝากสมทบในปีถัดไป ในระบบงานกิจการอทบค่ะ หากกำลังพลท่านใดมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของกรมสวัสดิการทหารบกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการสวัสดิการ น่ารู้ EP ต่อไป สวัสดีค่ะ